ผมรู้นะครับว่าฝ่าบาทเป็นคนทำลายอัญมณีนั่น ไม่พอใจงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เปล่าครับ ฝ่าบาทเป็นคนเอาชนะยอสปินเดอร์ได้ การจัดการอย่างไรกับอัญมณีนั่นจึงเป็นสิทธิ์ของท่าน เจ้าอย่าไปรู้สึกเสียดายสิ่งที่แสนชั่วร้ายนั่นเลย ช ชั่วร้ายงั้นเหรอครับ อัญมณีนั่นถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของปีศาจผู้ชั่วร้าย โดยมีจุดประสงค์เพื่อล่อลวงล่อลวงมนุษย์ หรือจะให้พูดอีกอย่างก็คือ มันเป็นเครื่องมือของปีศาจ ปะ ปีศาจ ในตอนแรกมันจะให้ในสิ่งที่พวกเจ้าต้องการ โดยแลกเปลี่ยนกับราคาที่ต้องจ่าย เหมือนกับการโปรยอาหารให้สัตว์และฝึกให้เชื่อง หลอกล่อด้วยสิ่งที่มนุษย์ต้องการ เช่น ชีวิตอันเป็นชั่วนิรันดร์ หรือความเป็นอมตะ หลังจากนั้นพวกเจ้าจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละเล็กทีละน้อย และกลายเป็นปีศาจในที่สุด ด้วยการล่อลวงดังกล่าวนั้น จึงทำให้มันสามารถสร้างปีศาจขึ้นมาได้เป็นจำนวนมาก เจ้าเคยบอกว่าเจ้าพบของแบบนั้นในที่อื่นด้วยใช่ไหม ข้าแนะนำให้พวกเจ้ารีบทำลายมันทิ้งโดยเร็วเสีย งั้นเหรอครับ ถ้างั้นผมจะรีบแจ้งเรื่องนี้ให้รัฐบาลของสหรัฐทราบโดยเร็วที่สุดครับ รีบหน่อยล่ะ เพราะบางทีพวกเขาอาจจะถูกล่อลวงไปแล้วก็ได้ หืม ที่นี่คือหลุมศพของพวกเขางั้นเหรอ ครับ พวกเราดูแลเป็นอย่างดีเลย ว่าแต่ท่านคิดจะทำอะไรงั้นเหรอครับ หืม อัศวินผู้ทรงเกียรติจะต้องถูกฝังอยู่ใต้ดิน รวมถึงรับการสวดภาวนาเพื่อที่เขาจะได้จุติไปกับพระเจ้าของเขา ก็แต่ก็อย่างว่าแหละ มีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้ โอ้ อัศวินผู้ภักดีเอ๋ย จงไปสู่สุคติเสียเถิด เอ๋ ยอสปินเนอร์กำลังขยับ หืม นี่เจ้า ครึกครัก พลังงานนี่มัน พลังงานศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนี่นา หรือว่าปาฏิหาริย์แบบนี้จะเกิดขึ้นเพราะคำภาวนาของเรางั้นเหรอ ฮึ หากเป็นเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าแล้วล่ะ ว่าตัวเจ้าจะได้รับเลือกจากเทพธิดาหรือไม่ นี่มัน หรือว่า ปะเป็นไปได้ยังไง เหล่าผู้คนที่อยู่ตรงนี้ต่างรู้สึกและคิดเหมือนกันว่า ทันทีที่ว่าผู้หญิงที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองนั้นไม่ใช่มนุษย์ เธอคือผู้ที่มีออร่าศักดิ์สิทธิ์อันแสนสง่างามจนไม่อาจมีผู้ใดทัดเทียมได้ ท่านเทพธิดาอารีนา ไลออนฮาร์ตอัศวินของข้า บอกข้ามาสิเจ้าต้องการอะไร ผู้ที่อยู่ตรงหน้าของท่านผู้นี้มีนามว่าเซอร์ยอร์ช สปินเนอร์ อัศวินผู้ทรงเกียรติเช่นเขาเป็นตัวแทนของอัศวินผู้เปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์และความภักดี ข้าหวังว่าท่านเทพธิดาอาเรียนาจะต้อนรับเขาในฐานะอัศวินผู้ทรงเกียรติคนหนึ่ง สุภาพบุรุษท่านนี้บรรลุเป้าหมายแล้วงั้นหรือ เขาได้พิสูจน์เกียรติของตนเองและอุทิศตนเพื่อข้าแล้วหรือยัง ข้าขอรับรองเขาด้วยเกียรติของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่มี ถ้าหากไม่มีข้าละก็เขาคงไม่ได้กลายเป็นอัศวินผู้ยิ่งใหญ่และครอบครองตำแหน่งกษัตริย์ไลออนฮาร์ตไปแล้ว หากอัศวินของข้าพูดเช่นนั้นละก็ คงไม่มีอะไรที่ข้าจะต้องพิสูจน์แล้วล่ะ แต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ตัวเขาจะต้องได้รับรู้ อัศวินเหล็กกล้าจากต่างโลกเอ๋ย เจ้าจะกลายเป็นอัศวินของข้าและอยู่ภายใต้นามและของไลออนฮาร์ต เจ้าจะสรรเสริญบูชาแสงสว่างและขับร้องเพลงแห่งความยุติธรรมหรือไม่ แม้ว่าตัวเจ้าจะมีทั้งเกียรติและสติปัญญา แต่ทว่าจิตใจของเจ้านั้นกลับไม่แตกต่างไปจากเด็กนัก เจ้าจะยอมอุทิศเป็นอัศวินของข้า และช่วยทำลายความชั่วร้ายให้หมดสิ้นจากโลกนี้หรือไม่ ทำการวิเคราะห์รูปแบบภาษาเสียง ทำการติดตั้งโมดูลภาษา ตกลง ทำความทำลายความชั่วร้าย เป็นแผนการที่ดี ข้าชอบเจ้านะ เซอร์ยอร์ช สปินเนอร์ ตราบใดที่เจ้าจงรักภักดีต่ออัศวินของข้า และเป็นพลังให้แก่เขา พรของข้าก็จะคอยคุ้มครองและปกป้องเจ้าอยู่เสมอ อัศวินแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว ผู้ที่สานต่อแสงสว่างและอุทิศตนเพื่อความยุติธรรม อัศวินแห่งจอกศักดิ์สิทธิ์เซอร์ยอร์สปินเนอร์ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ในขณะเดียวกันนั่นเอง หอคอยเวทมนต์ในสหรัฐอเมริกา ขออภัยด้วยครับ มาสเตอร์แห่งหอคอย เรนัน เชลแมน ที่ทำตามคำสั่งของท่านไม่ได้ เจ้าโง่เอ้ย แค่งานง่ายๆแค่นี้ แต่เจ้ากลับทำไม่สำเร็จ แม้ว่าข้าจะสอนปัญญา แม้ถึงแม้ว่าข้าจะสอนปัญญาแห่งสัตว์จริงและภูมิปัญญาแห่งแซมร่าให้แล้วก็ตาม แต่เจ้าก็ยังทำให้ข้าผิดหวังอยู่ดี ขออภัยด้วยจริงๆครับ แต่ว่าผมไม่สามารถเสี่ยงเรื่องนั้นได้ เพราะผู้รอดชีวิตที่ชื่อลีออนนั่นคือตัวปัญหาที่เราไม่เคยเจอมาก่อน จอมเวท เรนัน เชลแมน ข้าเบื่อที่จะฟังคำแก้ตัวของเจ้าทนแล้ว เดี๋ยวก่อนนะลีออน นะ เจ้านั่น นั่น รีบเปิดข่าวดูซะ เร็วเข้า ได้ครับนายท่าน ข้าคือกษัตริย์ไลออนฮาร์ต ลีออน ดราโกเนีย ไลออนฮาร์ต นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เจ้านั่นมาอยู่ที่นี่ได้ไง ทำไมกัน นะ นายท่าน นายท่านกลัวงั้นเหรอ ข้า ข้ายอมแพ้แล้ว ไม่ทงไม่ทำแล้ว นะ นายท่าน นายท่าน นายท่านครับ นะ นายท่าน หลังจากนั้นอัญมณีก็ไม่ส่งเสียงออกมาอีกแล้ว